อ่ะสวัสดีครับ เบ็ดตกกุ้งสมยศนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ สอนการ รับ รับคมเบ็ด สมมุติเบ็ดมันคมน้อยลงนะครับ ถ้าไม่อยากเปลี่ยนมันก็รับได้ อ่ะ วัสดุที่จะใช้มันจะเป็น ลักษณะนี้นะครับ เราก็หาซื้อกระดาษทรายมาแล้วก็เอามาม้วน มันจะใช้สะดวกกว่า ม้วนแล้วก็อย่างนี้นะพันยางไว้ ทีครับ ลักษณะการ การจะรับคม ให้รับจากท้องเบ็ด ไปที่ปลายเกสรนะครับ เนี่ยรับไป ลักษณะเนี่ยฮะ ให้ไปทางเดียวนะครับ ไปทางเดียว จากท้องเบ็ดไปปลายเกสร ส่วนมากก็รับได้เนี่ย หน้านี้หน้านี้แล้วก็หน้านี้ส่วนอีกหน้าหนึ่งมันจะไปไม่ถึงครับ ก็ไม่เป็นไรแค่นั้นก็เหลือแล้ว เพราะเบ็ดพวกนี้มันบาง ก็เนี่ยก็จะคม แต่มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับเนี่ย พอรับคมไปแล้วมันก็ได้คมก็จริง แต่สารที่เคลือบไว้อะ มันจะหายไปด้วย เวลาสารเคลือบมันหายไปมันจะมีปัญหาพอตกเสร็จปุ๊บทิ้งไว้สักพักมันจะเริ่มเป็นเหมือนสนิม เพราะถ้าได้ได้รับคมแล้ว ก็ต้องรับทุกรอบนะครับก่อนตกถึงจะดี แต่ก็ได้ความคมที่ ผมว่าคมกว่า คมเบ็ด เดิมๆจากโรงงานอีกนะถ้าเรารับดีๆอ่ะ แต่ก็ต้องรับทุกครั้งก่อนตก เพราะถ้ารับแล้วเนี่ยเดี๋ยวสนิมมันกินเนี่ยให้ให้ดูเนี่ยอันนี้เคยผ่านการรับแล้ว เนี่ยมันจะขึ้นแบบเป็น เหมือนเป็นสนิมเล็กๆ แม้กระทั่งพวกเกสรล้มนะครับเราก็รับให้ ให้เกสรมันคมได้ โอเคครับคงไม่มีอะไรมาก เรียบร้อยครับ